595 EJU 595เหลือติดไอ้นี่ได้มุมบ้างดิ
เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมบ้าง
อ่ะเร็ว ครับสวัสดีครับพี่ต่ายครับ
สวัสดีค่ะ พี่ออยค่ะ
ครับก็วันนี้พี่ต่ายนัดลูกค้าใช้สถานที่ที่นางรองนิดนึงก็พอดีมีรถอีกคันหนึ่งมาน่าสนใจมากๆนะครับ
รู้สึกช่วงนี้มาบ่อยนะ
มาบ่อยเลยที่มันไม่มีรถที่นู่น <laughs> อ่ะโอเคแนะนำตัว
แนะนำตัว ชื่อพี่ออยค่ะ ชื่อจริงชื่อพนิดาจุลรัตน์นะคะ พี่ออยเป็นผู้จัดการฝ่ายขายอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขานางรอง ถนน24โชคชัยเดชอุดมตรงข้ามโลตัสนางรองค่ะ
โอ้ผู้จัดการฝ่ายขายอุปโลกตัวเองแท้ๆ <laughs> อ่ะไปเดี๋ยววันนี้พี่ต่ายคุณพี่ออยจะพาไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นกันไปครับ
รุ่นไหนอ่ะ
ไปขายดีรุ่นนี้ไปดูกัน
ไป
ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับที่พี่ต่ายกับพี่ออยจะพามาดูในวันนี้แล้วก็ชื่อรุ่นของมันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 นะครับตัวนี้จะเป็นเกรด Z ของปี 2024 นั่นเองมาด้วยไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยวนะครับกระจังหน้าที่ล้ำสมัยแถมนะครับเขายังได้ลายล้อแม็กซ์ใหม่ของปี 2024 อีกด้วยโอ้โหนะครับมันดีขนาดนี้ต้องให้พี่ออยเขาพาไปดูซะแล้ว
อันนี้เขาเรียกกระจังหน้านะตาย <laughs> กระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุแบบใหม่ แล้วก็ดีไซน์มาแบบใหม่ด้วยนะ นี่จะสังเกตเห็นว่ามันมีเขี้ยวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีลากยาวมาตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือได้ในเรื่องของความโฉบเฉี่ยว และก็ได้กระจังหน้าที่มีมิติ แล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
จริงๆพี่ออย
แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น อะไรนะกันชนหน้า
เป็นตัว กระจังหน้าที่เป็นตัวรังผึ้ง
กระจังหน้าที่เป็นตัวรังผึ้งซึ่งตรงนี้นะคะก็ออกแบบรังผึ้งมารูเบลเลอร์เลยเนี่ยค่ะเพื่อได้ในเรื่องของการ
ลม
ลู่ลม ก็คือให้การถ่ายเทอากาศสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ อันนี้ความละเอียดของตัวไฟหน้าของเราจะยกขึ้นโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะแล้วก็ย้ายไฟเลี้ยวที่ตอนแรกอยู่ตรง กับไฟตัดหมอกนะคะ ย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบน ซึ่งตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวใหม่ของเราจะสวยมากขึ้นเห็นไหม คือหลักๆก็อยู่ตรงนี้บ้างอยู่ข้างตรงนี้บ้างอยู่นู้นก็คือถึงเวลาย้ายขึ้นมาแล้วโอเคไหม <laughs> ก็ไม่รู้จะไปมุกไหนแล้วล่ะ ตรงนี้นะคะก็ทำหน้าที่เป็นทั้งไฟเลี้ยว เป็นไฟหรี่และก็เป็นไฟ LED ในตัวด้วย
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่ออยแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวเกรด Z คันนี้นะครับระบบความปลอดภัยบอกเลยว่ามาเต็มมากๆนะครับของปี 2024 นะระบบช่วยควบคุมการทรงตัวมีให้นะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันแล้วก็มีให้เหมือนกันก็พี่ออยเดี๋ยวพี่ออยพาลูกค้าดูตัวล้อแม็กซ์ใหม่หน่อยครับผม
จ้า ตัวล้อแม็กใหม่ตัวนี้บอกเลยว่าเกรด Z สวยมากแต่ เพราะว่า
ทำไมเห็นเขาบอกทำไมตัวล้อแม็กของปี 2023 สวยกว่า 2024 ทำไมผมว่า 2020 เอ้ย ทำไมเขาบอกว่า 2023 ที่พี่คุยกันอะว่าไอ้ตัวเนี้ยสวยกว่า 2023 ผมว่า 2023 สวยกว่านะ
อะไรมึงพูดอะไรงงวะ ตกลง23หรือ24สวยกว่า
ผมว่า 23 มันสวยกว่า
อ๋อพี่ว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่รสนิยมนะแล้วแต่รสนิยมของแต่ละคน23ก็สวย24ก็สวยนะคะในความคิดของพี่ออยก็คือมันสวยคนละแบบละกันเนาะ
พี่ลองบอกรสนิยมพี่มาสิ
ก็คืออันเนี้ยมันก็เป็นลักษณะตัว Y คล้ายๆกันแหละแต่เขาก็เพิ่มให้ร้านก็เจาะรูให้เพิ่ม <laughs> ให้มันดูมีอะไรไง <laughs> รูลงด้วยสวยด้วย
เสียเชิงผู้จัดการหมด ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับอิสระปีกนก 2 ชั้น คอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สมีมาให้นะครับทุกคน แล้วก็ช่วงล่างของเจ้าคันนี้นะครับ มันมีความกว้างและความใหญ่มากๆเลย มันทำให้การยึดเกาะแล้วก็ทรงตัวดี ตรงนี้เป็นอะไรครับพี่ออย
ตรงนี้เหรอคะไม่ใช่ไฟหน้าแน่นอนคันนี้เป็นไฟเลี้ยว <laughs> ไฟเลี้ยวเราจะอยู่ตรงหูพับหูช้างแล้วนี่แหละก็คือเป็นไฟด้านข้างที่อยู่ตรง อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ลืม
กระจกมองข้าง
กระจกมองข้างใช่เลยค่ะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มนะคะถ้าเป็นพวกตัวเตี้ยจะอยู่ตรงนี้
จะอยู่ตรงตัวถังตัวแก้ม แล้วก็เขามีตัวไหนใหม่อีกพี่ออย
ด้านท้ายเลยค่ะด้านท้ายเลยนะคะเพราะว่ารุ่นใหม่ของเราก็คือแปลงหน้าแปลงท้ายนะคะ
ครับ
นี่เลยอันนี้ก็คือจะเป็น ไฟท้ายแบบใหม่ นะคะจะลักษณะเป็น3ชั้นหรือว่าเป็น Triple Armor LED นะคะอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟถอย แล้วก็ ไฟเบรกนะคะตรงนี้เราจะ
เฮ้ยเอาจริงไฟเบรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไฟเบรก ไฟถอยดินี่ไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวถูกแล้วแล้วก็ลักษณะเนี่ยลูกค้าของต่ายเรียกว่าอะไรนะ
จะถูกแล้ว
เกล็ด
ไฟท้ายเกล็ดตะขาบ
ไฟท้ายเกล็ดตะขาบ <laughs> มันก็เหมือนจริงๆเนาะเหมือนตะขาบจริงๆวะ <laughs> โอเค
อ่ะตัวไหนที่หายไปในตัวเกรด Z
อ่ะให้ทายว่าตัวไหนที่หายไปตอนแรกที่พี่เห็นพี่นึกว่าเขาลืมใส่ DDI มาให้กูก็ว่ากูต้องแถมให้ใช่ไหมแบบเนี้ย
กำลังจะแจ้งเคลมอยู่แล้วเชียว
<laughs> กำลังจะแจ้งเคลมจริงๆไม่ใช่นะคะก็คือรุ่นใหม่เขาตรงนี้ย้ายออกไปนะคะปิดไปเปลือยเลยก็คือให้ตัว Z มาแสดงสัญลักษณ์ของเกรด Z ขึ้นไปอย่างเดียวโอเค
ครับแล้วทีนี้โดยรวมด้านท้ายเป็นไงพี่ออย
โดยรวมด้านท้ายก็คือมีการดีไซน์ในเรื่องของเส้นสายด้านท้ายเนี่ย ใหม่นะคะให้เป็นเอกลักษณ์ของรถปี 2024 เพราะว่า 2023 เขา จะแบบฉีก ไล่มาจากตรงนี้เนาะแล้วก็ตัดลงมาอย่างนี้ถูกไหมแต่ว่า
ถูก
2024 ก็คือเราก็คือเล่นเส้นคู่เป็นแบบเป็นแนวขนาน
พอ 2025 ก็ตัดลงมาแบบนี้
ตัดลงมาแบบนี้แล้วก็ตัดอันนี้ด้วย
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในพี่ออยเปิดประตูฝั่งโน้นเปิดฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะมาอยู่ฝั่งนี้
โอเค
ในเรื่องของภายในห้องโดยสารนะครับที่ลูกค้าถามมาเนี่ย ก็ว่าตัว Z เป็นแบบไหนตัว Z ไม่ว่าตัวถังด้านนอกของรถจะเป็นแบบไหนนะครับภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยมิอุระดีไซน์พี่ออย
จ้า
อันนี้เราเปิดได้ไหมครับ
หมายถึงอะไรเปิดได้
เอาถุงออกนี่นะเปิดให้ลูกค้าดูผ้าเนี่ย
เปิดได้นี่ไง
เนี่ย
เพราะว่ารุ่นใหม่นะคะเราก็จะได้ในหนึ่งเลยก็คือห้องโดยสารที่เป็นโทนสีดำตัดเงินไต่แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยก็คือด้านหน้าเป็น Coolmax อยู่แล้ว แล้วก็ได้ลายใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งจะสังเกตว่าลายเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็มีรูๆให้ด้วย
โอ้โหไปสเก็ตก็ตั้งสี่เหลี่ยมกลางหมู
<laughs> เอ้าเป็นคนละเอียดเนาะ <laughs> แล้วลูกค้าก็ถามว่าเอ๊ะรูๆเนี่ย มันดียังไงอ่ะ
มันมีไว้ระบายความร้อนคือมันลด ความอับชื้นเวลาเรานั่ง
แล้วก็เวลาเราผายลมด้วย อันนี้ดีมาก
โอ้ไอ้นั่นก็เกินไปแล้ว
<laughs>
ที่หนึ่งระดับประเทศ ตัวผ้าผูหลังคา
อันนี้ก็คือมิวราดีไซน์นะคะ <laughs> ก็คือว่าได้ในเรื่องของความเข้ม ความขลัง มีมิติที่มันดูลึกลับมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่นก่อนจะได้เฉพาะ X Series เนี่ยแล้วก็ Phantom
ผมชอบตัวนี้แหละชอบตัวนี้แหละ
แต่ว่ารุ่นใหม่ก็คือตัว Highlander ปกติเราจะให้ตรงนี้ด้วย ซึ่งมันก็ ออกแบบตกแต่งนะคะ ให้มันกลืนไปกับวัสดุต่างๆ ที่มีการดีไซน์ได้อย่างพิถีพิถันแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ เป็นโทนดำตัดด้วยเงิน แล้วก็ตัวใหม่นะคะแต่ที่เราให้มาก็คือจะเป็น ช่องเสียบ USB
แกเปิบรุดขามือ
USB Type C นะคะ ตรงนี้ก็มีทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ
จริงเป้า
สองช่องสองช่อง
ด้านหน้าอยู่ตรงไหน
ตรงนู้นไง ไปดู
ไปดูไปดู
ไปดู
ไม่แก่กับฉันเลยงานเนี้ย
<laughs>
ในส่วนของเจ้าตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนัง
เอาเอาด้านหน้าไม่มีเอาเกรด
เอาตัวนี้ก่อนเอาเคลียร์เรื่องด้านหน้าก่อน
Z ทำไม เกรด Z ไม่มี
นะ
เกรด Z ไม่มีอ่ะ เกรด Z ไม่มีนะ
พี่บอกอยู่ด้านหน้าตรงไหน
ต้องเอาถ้าเป็นตัว M จะอยู่ตรงนี้ไง นี่ตัว M จะอยู่ตรงแถวแถวนี้
คือสรุป
แต่เกรด Z ไม่มีนะ
ตัว Z มีหรือไม่มี
มีแต่มีด้านหลัง
มีด้านหลังอย่างเดียว
ใช่
คือถ้าเป็นลูกค้าผมไม่ซื้อรถกับพี่เลยนะพี่เอาตาพี่มองตัวนี้
อ๋อ
พี่เอาตาพี่มองพี่ออย
เออใช่ใช่ใช่ ขอโทษค่ะ
ออกตัวระดับผู้จัดการ
มึงอย่าไปพูด
สาขา ที่หนึ่งระดับประเทศ
ก็ยังไม่ได้ดูเกรด Z ไง
ไม่คลิปที่แล้วไงที่เราพากันหาไม่เจอ
อ๋อ ใช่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 
แล้วลูกค้าก็เลยบอกมีลูกค้ามาคอมเมนต์คือลูกค้าไม่รู้แต่ไอ้ลูกค้าเซลล์ไม่รู้แต่ลูกค้ารู้
อ๋อลูกค้ามาบอกให้ อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อยู่นี้
ตรงนี้นะ แก้ข่าวนะ แก้ข่าวนะตรงนี้นะ
ครับ ก็เป็น USB 4 เส้นเดียวกัน
USB-C มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยชอบมากเอ้ยผมชอบพวงมาลัยตัวนี้นะพี่ออยคือตัวเดิมมันจะนูนขึ้นมาหมดเนาะแต่ว่าตัวนี้มันก็จะบุ๋มลงไปแล้วก็มีเม็ดเหลี่ยมๆหน่อย
เออ มันเหมือนกับให้ความละเอียดมี texture ตรงนี้ให้เราด้วยเวลาเราสัมผัสเวลาบีบแตรแป้นๆนะเนาะ มันได้ความสวยงาม มันได้แบบ
แม่งรู้สึกว่าสัมผัสแบบนั้นตลอดทางเลยทีเดียว
ไม่ต้อง <laughs> บีบแต่ทั้งวันอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะ ตัวนี้ที่เขาเปลี่ยนไปนะพี่ออยคือตัวเกจวัดความร้อนฝั่งขวาเนาะความร้อนน้ำมันนะครับ
อืม ใช่
จะเป็นตัวเข็ม
อ่า
แล้วก็ตัวด้านหน้าจอ
อืม
MID 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็น
จ้ะ
ตัววัดความเร็วอ่ะมันจะเป็นดิจิตอลนะครับวัดรอบก็จะเป็นตัวเข็ม
ใช่ถ้าเป็น รุ่นก่อนๆจะอยู่ด้านขวามืออันนี้มาอยู่ตรงกลางอันบักใหญ่เลย
ได้เลย สวยดิ ตัวนี้จอกลาง8
สวย
นิ้ว 8 นิ้ว ตัวนี้ 8 นิ้ว
จอการตอนนี้นะคะเป็นเกรด Z เนี่ยคือจริงๆ8นิ้วตั้งแต่ตัวตอนเดียวแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ มีจอหมดแล้วนะคะ
โอ้
ไม่มีแบบไม่มีจอแล้วนะจ้ะถ้าเป็นเกรด S ขึ้นมาได้จอ8นิ้วหมดเลยแต่ถ้าเกรด ZPM ก็คือจะได้9นิ้วนะคะ
นี่ก็คือบริเวณคอนโซลครับบุนุ่ม เดินด้วยด้ายเทา
จ้ะ
แล้วฝั่งนู้นไม่ไหวหนูมันจะ
นี่
มีอุระดีไซน์
เห็นไหมมีอุรานิดนึงนะคะเป็นลักษณะ
เอามือปูดออกไอ้ชี้ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าจะเห็นเนี่ยจะเป็นมิอุระดีไซน์นั่นแหละเอาประมาณนั้น
อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบ diamond cut เขาเรียก diamond cut มันก็เหมือนเป็นเพชรเพชรนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแหละจ้ะ
เอาเขาเรียก diamond cut อ๋อ ผมก็ไม่รู้ผมเรียกอัน
สัมผัสมันก็จะเป็นนูนๆนะมันเป็นแบบ
ผมก็เรียกแต่อันนูน
<laughs>
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็หลายๆจะมีรอบที่แล้วเนาะมีลูกค้าแซวว่าเฮ้ยทำไมสองคนนี้เมาใบกระท่อมหรือไม่ที่จริงคือสองคนเนี้ยเวลาเขาเจอกันเดี๋ยวเขาก็จะประมาณนี้ตลอดเลยนะครับก็จะสนุกสนานนั่นแหละคือแต่เวลาเขากัดกันเขากัดกันแรงมากบางทีขนร่วงกัน
อันนั้นไม่ใช่หมาแล้วเบิง
โอเคนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับพี่ต่ายกับพี่ออยนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
<laughs>